Accord G8 2.0 นะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะฮะ ช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะ ส่งงานครับ Accord G8 2.0 นะฮะ ล้อ 18 นะครับ ท่อเดิม นะฮะ แต่ไม่มี catalytic อันนี้ปรับรอบช่วยเรื่องตัวสั่นนะครับ แล้วก็หัวฉีดน่าจะไม่ตรงด้วยนะฮะ อย่างมาขามาอย่างอื่น ตอนนี้ พลิ้วแน่นอนฮะจูนเลยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะครับ คันนี้หัวฉีดไม่ตรงด้วยนะฮะ ขามาอย่างอื่นเลย แล้วก็ไม่มี catalytic นะฮะ คนละส่งกลับบ้าน โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ